อันนี้เชื่อมต่อด้วย Hotspot Wi-Fi จากโทรศัพท์นะครับ ก็เข้าไปเลือก อ่า อันนี้ อ่า มันเซฟไว้อยู่แล้ว น่าจะ Connect เองครับ ก็ต่อ Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็ เป็น Bluetooth History Contact นะฮะ ก็ดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ แล้วก็ Radio เนาะ ก็ฟังได้ไม่มีปัญหา อ่ะ ก็ได้กลับหน้า Home กดปุ่ม power เพื่อมิวเสียง เข้าแอป อันนี้ติดตั้งตัว YouTube Vanced นะครับ ไม่มีโฆษณา อ่ะ ก็หน้าจอใหญ่ดีเนาะ ก็รอโหลดแป๊บหนึ่งครับ ก็เข้ามาเนาะ ก็เข้าได้ เปิดเสียงมิวอยู่ ก็โหลด ก็ด้วยตัวภาคขยายเดิมๆ ผมว่าก็โอเคนะ ใส่ sub box ตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ไอตัวแวนเนี่ยมันเป็นตัวพรีเมียม มันก็แบบจะย่อหน้าต่างได้ ไม่มีโฆษณานะครับ ลงเพิ่มเอาได้นะ อันนี้ก็ทำเป็น split สองหน้าจอนะครับ อ่ะ แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไร ก็เมื่อกี้ถ้าเราเปิดแอปอีกอันหนึ่งก็จะเปิดได้ ก็หาแอปมารันคู่กันได้นะครับ อันนี้ก็เอากลับมา สีก็โอเคนะ ไม่ไม่ ไม่น่าเกลียดในราคา สองพัน กลางๆนะครับ ตัว ซี พี ยู ไม่ได้ลงตัว ซี พี ยู แซด นะนะ ก็วัดใจเอา แต่ก็ เนี่ย ก็บอกว่า รอม สามสิบสอง แรม สี่ นะครับ อืม แต่ก็ไม่ได้ดาวน์โหลดดูว่าใครจะว่ามันเป็นเวอร์ชันอะไรก็คือตรงนี้ผมไม่ได้ลง detail นะ ก็คือเอาที่รับได้ในราคานี้เท่า กด Home นี่นี่ แล้วก็ดูเมนู Sound Setting อ่า สมมติถ้ารู้สึกว่ามันช้าหน่วงๆก็กด Optimize ไป อ่า มันก็จะทำการ Optimize Clean Up นะครับ ก็ปล่อยมันไป ก็ Music ถ้ามี ยู เอส บี อันนี้มี ยู เอส บี ต่อไว้นะครับ อันนี้เป็นเพลงจากเครื่อง ซึ่งก็เสียงก็ไม่น่าเกลียดนะ แล้วก็ไปดู จี พี เอส จี พี เอส ก็มี Map นะครับ แล้วก็มีตัว Here we go แล้วก็ตัว Waze แต่ว่าสิ่งที่ผมใช้ก็คือใช้ตัว Google Map นะครับ ก็ติดตั้งเสา จี พี เอส เอาไว้ด้านนู้นตรงมุมซ้ายตรงเสาเสา A ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ ก็ปล่อยให้มันโหลดไปนิดนึง เราอย่าก็ถ้าถ้ารีบก็ไปซื้อสเปคแพงๆก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าถ้าอันนี้ก็คือมันก็ navigate มันก็สามารถนำทางเราได้นะ ก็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 แสดงผลได้ดี เมื่อเช้าได้ลองทำไอตัวครึ่งครึ่งแบ่งครึ่งหน้าจอ ก็ทำได้นะครับ File Manager ก็ดูได้ปกติครับ ตัวนี้ให้ ยู เอส บี พอร์ตมา สอง อันนะครับ ก็ Spotify ก็โหลดแป๊บนึง แล้วก็ตัว Joox ก็ติดตั้งโหลดแป๊บนึงเหมือนกัน ก็สามารถใช้งานได้ปกติครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ฟังเพลงตรงนี้ ฟังได้ไม่ไม่ติดปัญหา ก็เนี่ยก็เล่นได้ปกติ อาจจะแบบหน่วงนิดนึงตอนโหลดขึ้นมา แต่พอถึงเวลาก็เล่นก็เล่นได้ อืม เล่นได้ปกติ เรื่องปรับ อี คิว ก็เข้าไปที่หน้าแรก Audio Setup อันนี้เราก็ตัดแบบนี้แล้วก็ตั้งเบสไปออกที่ตัว Boost อ่าไอตัว sub sub box นะครับ อันนี้ก็มันก็เป็นเนาะทางพวงมาลัยซ้ายผมก็ไม่ได้ติดอะไร เราก็ตั้งเป็น center เอาไว้ อืม ก็มีเนี่ย ให้เลือกนะครับ ก็ประมาณนี้ ไม่น่าเกลียดเนาะในราคาแบบ สองพัน กว่าบาท แล้วก็มีตัวต่อเพิ่ม เนี่ย เพิ่มลดเสียง เดี๋ยวกดปุ่มนี้ mute นะครับ mute มี หก ปุ่มนะครับ ตรงนี้ก็สามารถ control ได้วางเพิ่มเสียง นี่ volume down เปลี่ยนเพลงนะครับ ถ้ากดค้างก็เป็นอีกเมนูหนึ่งสามารถตั้งค่าได้อยู่ใน อันนี้ เนี่ย ก็ตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ